อะไรพี่เอาตังมา ซื้อ40,000ขาย33,000ใครเห็นบ้างคลิปที่งาน อะไรวะสิงห์บุรีเนี่ยจำได้ไหมซื้อ40,000ตังมา <laughs> ป่าคิดนานป่าคิดนานเอาไงดีวะ <laughs> ดูนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับ ชีวิตเรายากเย็นเหลือเกิน เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
แสนแปดไอ้แสนแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน
32เป็น185,000จบ เอาตังมา ไอ้กลับแผงนู่นไปดูแผงโต้นู่นไป
เดี๋ยว32 จะรอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นั้น ผมแค่ประจานเลยนะพี่เคต่อถูก งานยัดครับวันนี้เรามาทำยอด2 องค์ก็น่าจะประมาณเกือบ4 ล้านนะฮะซื้อ1,500นะฮะ ไม่ได้พี่ ไม่ไหวนี่ก็มาตอบแล้วเนี่ยนี่ ต้องมาท้ากันเองแล้วล่ะ สวัสดีครับวันนี้เรามาแบ่งปันพระเครื่องตังมาฉบับออฟไลน์ที่เชียงใหม่ข้าเจ้านะนี่เป็นไงแต่งตัวสไตล์แบบว่าชาวเหนือเลยผมไปหาชุดตั้งนานไม่มีไซส์ผมนะครับนี่เมื่อวานจองไว้50โต๊ะนะครับเบ็ดเสร็จได้แค่30โต๊ะเพราะว่าโต๊ะไม่พอครับคนมาเยอะมากก็เลยได้30โต๊ะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววางอัดให้คนเขามุงแบบเยอะๆเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะขายหมดหรือเปล่าว่าจะขายยอดได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันปะ ลุย ครับพี่
โอ๊ตมีอะไรมั่ง
มีแต่พ่ออีพี่ ไม่มีอย่างอื่นเลย
ใต้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยพี่
นี่อะไรอ่ะ
มีองค์นี้หน้าโดเรมอนพี่
อะไรอ่ะ
เอา30
3,000เอาจ่ายตังค์เลย
30,000
จ่ายไวเลยผมไปด้วยนะพี่
40ใช่ ซื้อมา40,000เอา40,000นี่แหละ
ไม่มีทางพี่เหรอ
ไม่มีเลยพี่ดิดพระหลัก เดี๋ยวนี้มันมาแล้วมันซื้อไม่ได้ว่ะเพราะปุโตลงเยอะอะ แม่งเปิดราคาเก่ามันซื้อไม่ได้อ่ะ มาบ่อยแต่มันซื้อไม่ได้พระที่คอผมเอง
แสนหมื่น
ธรรมดาด้วย
เหลือนิดเดียว
12 พี่12ซื้อมานานแล้วด้วยเนี่ย ซื้อลายมาด้วยน่าจะซื้อพี่นิวมาซื้อมาพี่นิว14หรือ15เนี่ย
เอาให้จบกัน
พี่นิวอ่ะ
เอาให้จบนะ
ไม่ได้ได้12เปิดบิน
1,500
เอาไม่ได้พี่ซื้อมา 3,000 เอาไว้ก่อน
ขอบคุณมากพี่
ครับ
120,000
ไม่ได้
มันได้แค่นั้นเองคนละ
120,000
แสนแสนหนึ่งหมื่นสอง 110,000
พี่ดูลายพี่ดูลายเอาไปหลอมไม่ได้นี่ลายนี้ผมซื้อมานี่สร้อยที่คอผมเอง
112,000 เออเข้าใจ
รอบนี้ไม่มีใต้เลยหมด
ไม่มีเลยพี่โดนซื้อก็หมดแล้วหน้าเฟซอ่ะใช่
112,000 112,000
ไม่ได้
ขอ
ไม่ให้ผม 120,000
ได้ แสน คนละหน่อยเอาหยวนหยวน
120,000
หยวนหยวน
เอางี้115,000เอาคนละครึ่งจบเปิดบินเนี่ยถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
104,000
115,000 115,000
เอาตังมาเอาตังมาเชื่อ
115,000ตังมาดิอย่างเงี้ยเนี่ย เปิดปีเจ้าแรก120,000โอ้โหเอ้ย115,000ด้วยโอ้โหเจ็บใจ
อะไรมา
พอเถอะ <laughs> พอเถอะเส้นนั้นขายพี่เฟียสไป120,000อ่ะขาดทุน 20,000 อ่ะ
เฮ้ยดันขายทานด้วยดิ
ก็ขายพี่เฟียสไปอ่ะพี่เฟียสแม่งไม่เชื่อผมซื้อพี่เคมา 13ใช่ป่ะ
โอ้ใช่
ใช่ฮะผมขายพี่เฟียสไป 12 เขาหาว่าผมหลอกหลอกหลอกบ้าอะไรซื้อพี่เคมา
ขายทุนพี่วะนะ คู่นี้
ไม่ได้
ได้ละคู่นี้ได้ละ
เอา80,000อันนี้มีคนต่อมา40ต่อหน้าองค์พ่อเลย ไม่หลอกด้วย
35เนี่ย
ไม่ได้ซื้อพี่มา 42 หลอกโอ้โหกดกูอีกแล้ว
นิดนึง นิดนึง
นี่ครับใครเคยดูคลิปผมซื้อแกมาที่งานนครสวรรค์เนี่ยจำได้ไหมคลิปตอนนั้นน่ะ80,000พี่จบแบ่งไปเอา73แม่เอา1,300,000คู่นี้
เฮ้ยอย่าเล่นไม่เป็นทางนู้นน่ะ ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามัน
พออีซื้อผมมาประกันออโต้วินเลยอ่ะ
กี่นะ
กรอบพี่นะของพี่หมดนั่นน่ะ
ก็รู้แล้วว่าจำไม่ได้แล้ว
เนี่ยตลับนี้ที่ผมซื้อพี่มาจำได้ป่ะก็ออกมา
150,000พอดี
อะ
150,000
5,000ให้น้องพี่เหอะมันก็พี่ก็ตับพี่ซื้อผม35,000มันก็เจ๊งอะดิ
ขอเถอะ ก็มันเบียดกันนะ
เบียดพี่เบียดอะไร
150,000 พอดี
แค่ตลับพี่ก็บวมแล้ว
ถั่วไปอันนี้มันก็ซื้อเต็มแล้วอันเนี้ยเต็มแล้วนะ
ตลับก็บวมแล้ว ไม่เต็ม
อันเนี้ยลงให้พี่หน่อยเชื่อพี่เดี๋ยวนี้เต็มจริงพี่ซื้อนี่ไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยเอา150,000เนี่ยประเดิม150,000
เอาตังมา
โอเค
สวัสดีครับพี่นี่ครับนี่มาแล้วพี่อัศนัยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบินจากกรุงเทพเพื่อจะมาเหมาพระที่เชียงใหม่ด้วยดูความมุ่งมานะของเขา
ข้าวพี่
ฮะ
ใส่ข้าวพี่
เอาพี่กินอะไรดีวะพี่กินอะไร พี่พาด
อย่าพึ่งนะ
พาพี่อัศนัยไปลงเล้าก่อนเร็ว เอา1,000พี่
5 บาท
ตังมา เฮ้ยฟาร์มของเหรอ
ยังไม่มีอะไรลงทุน
โอเค เฮ้ยคนในร้านฟาร์มของว่ะ
เอาพี่จัดเลยพี่เร็ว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 
แจกครับพี่เอาเลยหยิบเลยเอาหยิบเลยเอามาแจก
ชอบ
ขอบคุณครับ เอาเลยเอาเลยยาวกี่อันหยิบเอาเลยพี่
หยิบเลยพี่หยิบเลยหยิบเลย
อันนี้ก็แจกเลย
เฮ้ย
แจกได้ป่ะ ไม่ไหวแล้ว
ครับพี่7 บาท
5 บาท
ตังมาพี่
มีเท่าไหร่
ไหนพี่3 บาทได้ไหม
200
ตังมา
เรียบร้อยจ้า
ครับผมครับพี่5 บาทพี่
3 บาทแล้ว
ตังมา เอาเลยพี่เอาตังมา ซื้อ40,000ขาย33,000ใครเห็นบ้างคลิปที่งาน อะไรวะสิงห์บุรีเนี่ยจำได้ไหมซื้อ 40,000ใช่ป่ะซื้อ40,000จริงเนี่ยพี่คนนี้ก็อยู่
อยู่ในเหตุการณ์นี่
โอนพี่
ไหนลูกพี่ พ่ออะไรอ่ะ เอา1,000
500ได้ไหม
ไม่ได้เท่าไหร่นะ
500
ไม่ได้
800
เท่าไหร่นะ
800
ตังมา
กี่บาทครับพี่
3 บาทได้ไหมพี่ตังมา
แกแบ่งอยู่แล้วนะ
พี่อย่าขโมยเยอะนะพี่นะเหลือให้ผมขายบ้างนะครับ เอ้ยวันนี้ดูแลง่ายมันเป็นวงกลม แต่งานนี้น่าจะหายน้อยครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งแบบยาวแบบวันนั้นเรา100 โต๊ะหายเพียบเลย อย่าคิดว่าไม่หายนะ <laughs> ตัวดีเลยนะผมบอกก่อนว่ามันมีหยิบสัก5 องค์ขายได้ 2,000 คนไม่อยากจ่ายตังค์ขโมยค่าแรงละวันหนึ่ง แต่น้อยครับสักประมาณ มีสักประมาณ 100% สัก 2% ที่ขโมยครับเป็นที่สันดานรวยก็ขโมยเชื่อผมนี่มันอยู่ที่สันดานคนแต่ว่าส่วนมากเขาไม่ขโมยกันหรอก เพราะต่างคนก็เอาครับแจกครับหยิบเอาเลยมันเป็นอาชีพ เซียนพระเป็นอาชีพมหัศจรรย์ครับส่วนมากจะไม่ขโมยแต่มันจะมีไอ้พวกแบบน้อยนิดอะครับที่ขโมย1,000
500
7 บาท
500
7 บาท
นี่ผ้าใหม่หมดเลย
เอาตังค์มา พูดภาษาเหนือไม่เป็นเลย จะแหลงให้เข้ากับชุดซะหน่อย <laughs> พี่ผ้าทอน500เอาไปดิ2,500พี่
เอา22นะ
เปิดถูกก็นะ ให้ผมเบอร์ พระบ้านจ๋าเลย โอเคแป๊บหนึ่งครับพี่เอาพระใส่ถุงแป๊บหนึ่งทอนให้ คนมุงตั้งเยอะคิดตังค์อยู่10 คนน่ะอีก90 คนไม่คิดอ่ะ อย่าทำร้ายกันเลยมาไกลพี่วันนี้ถ้าใครเอาผมมาขิงมาไกลกว่าผมอีกนะดู
ย่อย
400
ๆที่ว่า300แล้ว
ตังมาพี่
จะตอนน้อยก็ยังว่าให้นะ
จัดเว้ย โอ้นี่มันถ่ายพาบ้านเลยนี่ว่า โอ้โห 4,000
2,500
4,000 พาบ้านจ๋าเลย
2,500ครับรถ
ไม่ได้ 3,000 แบ่งไปโอเค
พี่โอ๊ตเท่าไหร่ครับ
ไหนครับพี่
นี่ครับ ย่อยๆครับพี่โอ๊ต
เอา1,200
800แล้วกันพี่โอ๊ต
1,000 พี่
จัดไปครับ
จัดไปเอาตังมา อะไรรู้พี่3 บาท คู่300เนี่ยถูกไหมถูกจ่ายตังค์ ให้ผมเอาตังค์มา ต่ออีกดูดิต่ออีกเปิดถูกแล้วตกใจแล้วนะยังต่ออีก
สวยดีนะ
ขอบคุณครับ อะไรครับ พ่ออะไรอ่ะ300ตังค์มา ดูนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับ ชีวิตเรายากเย็นเหลือเกิน อะไรอ่ะ400พี่400ตังมา
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่โอ๊ต
3 บาทพี่ ตังมา เอาเนี้ยเอา6 บาทเอาตังมา
5 บาทแล้วกัน
ครับพี่
น้องก่อน
โอ้โหมีติ๊กเกอร์ด้วยเอาไปได้ไหม
2,000 1,500ขอบคุณครับของพี่4 บาท3 บาทแล้วกัน
สอง ขอสองอาจารย์ขายสาม
โอเคเอาตังค์มาพี่
ให้แบงค์พันมาแล้วนะครับ
ได้ครับ ครับเอา3 บาทครับป๋า ตังค์มา <laughs> ป๋าคิดนานป๋าคิดนานเอาไงดีวะ
ไว้ด้วยโอ้
เอาได้ครับ
ตายแล้ว
ดูได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับรอผมไปแต่เช้าแล้ว150,000
โอ้บวมปูดดิ
บวมปูดไปแล้วพี่เคอ่ะ
เอาอีกพี่เคเดี๋ยวจะได้หมด
นี่
เอาเปล่าเอาเปล่า
สาม3,000
เอาตังค์มา
เป็น130,000เอ้ย 153,000
เฮ้ย150,000 3,000โอ้130,000ซะแล้ว ใครซื้อ อ๋อ เพราะอะไรวะเนี่ย3 บาทนะ
3 บาทครับ 3 บาทพี่3 บาท
ตังค์มาพี่
มาดูทีนี้
เมายอดเมายอดวันนี้เมายอด ตังเป่า15 ล้านเองค่ะไม่ถึงหมื่นเลย เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
แสนแปดไอ้แสนแสน153,000
32เป็น185,000จบ เอาตังค์มา
เอาตังมา
ไอ้ กลับแผงนู่นไปดูแผงโต้นู่นไป
เดี๋ยว 32จะรอด
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่นั้น ผมแค่ประจานเลยนะพี่เคต่อถูก งานยัดครับวันนี้เรามาทำยอด5 บาทได้ไหมพี่
3 บาทแล้ว
ตังค์มา เอา1,000ครับพี่
700
800
พี่8 บาทได้เปล่า
อันไหน8 บาทเอาตังค์มาพี่
มาพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับเฮ้ยหมื่นแล้วเว้ยหมื่นแล้วเว้ยได้ค่าโต๊ะแล้วเว้ยค่าโต๊ะจ่าย12,000
นี่ตามคุณมาถึงเชียงใหม่เลย
<laughs> ตามมาเพื่อจะมาซื้อเนี่ยนะ กระทิงลายไม่ได้ไปแล้วไงเหงากระทิงลายไม่ได้ไป จะไปได้ไงพี่ผ้าแม่งไม่ให้ไปแม่งเอาของไปขายหมดเลย เนี่ยในร้าน9 คนไม่ให้ผมไปเลย มันบอกเดี๋ยวเอาของเองเอาของเอง
ไม่แบบเลย
35พี่ ไม่ได้ถูกไป20ยอมก่อน 3,000ได้พี่ ได้แค่นั้นเลย รอดอยู่ ได้ 3,000ยิงพี่ ถูกแล้ว
แผงเราเงียบ
โอเคจัดไปครับพี่ 1,200
8 บาทได้ไหม
1,100 1,100มีกินมีกิน 1,100
ผมขายย่อย
เอา900ตังค์มาผมมาขายไกลไม่ใช่ผมจะมาได้กำไรนะผมบอกก่อนนะผมมาเที่ยวนะเนี่ยผมมาถ่ายมาแบ่งปันพี่ๆชาวเหนือผมมาเนี่ยผมเชื่อผมไม่มีกำไรหรอกนะจริงขายหมดนี่ได้ทุนหรือเปล่า มาเที่ยวกี่วันก็หมดไปเท่าไหร่แล้ว แต่มาได้ซื้อพระครับ ได้ซื้อพระบ้านพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่นี่พี่จุ๊บ นิสัยดีมาก100 ปีบวมปูดบวมปูด
เล่นเฉย
2,000มีกินแล้วสมเด็จ2 องค์ก็บวมปูดแล้วเนี่ย นี่ก็วัดละครัง
1,500โอ๊ต
ตังมา2 องค์ก็น่าจะประมาณเกือบ4 ล้านนะฮะซื้อ 1,500นะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวคนนี้เตรียมตังมาพร้อม 1,500เลยนี่หว่า กะออโต้มาเลยนี่หว่า 1,100พี่ ตังมา เอาแบบวัดใจเลยป่ะ
ฟังเลย
วัดใจเลยนะเอาไป 5,000วัดใจเลยไม่ต้องดู
3,000เลย
ไม่ได้
หน่อย
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ได้ 5,000พี่วัดใจเลยพี่
35 35พี่
วัดเอา 4,000จบ
โอเคพี่
ตังมา เอา15ได้ไหม สวัสดีครับพี่
ครับ1,200แล้วกัน
ตังมา เอา 1,300
ขายได้ไม่ถึง600
เท่าไหร่อะ
600
7 บาทแล้วกันขอ100ตังมาเอา 2,000พี่
เอาแล้วโทรศัพท์ 15แล้วพี่
ตังมา ทำครับ4 บาท ตังมา 1,000ไปมีเงินเหรียญหนึ่ง 1,000นะ ตังมา 1,000
มานานแล้วไง
เดี๋ยวไปส่ง
เอาแบบไวๆเลยนะเอา2.5 ล้าน
พี่เค
อันนี้โดเรมอน 25,000พี่
เดี๋ยวผมไปส่งหนึ่งพิษโลกเลย
ขอบคุณครับ
พี่เคผมไปส่งหนึ่งพิษโลกเลยพี่ทางผ่านผม
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ได้
<laughs> มันน่าถูกเกินฮะไม่ได้ยอมก่อนทำแผนเจ๊ง
ตังมา
โอ้ยพี่มันถูกไป25
พี่มาพี่มีกิน
มีกิน
ผมเก็บให้เชื่อผม
มีกินนะตังมา
ตังมา
คุราบไม่จบไม่สิ้นนะวันนี้นะ
ไปโอ๊ต2,000เนี่ยเราเอาไปแบ่งไหม
พี่มันโหพี่ดูพักก่อน
งบไปพี่
พี่น้องกัน
จังดุงครับจังดุงครับจังดุงครับ 2,000
ตังมา 2,000พี่
ไม่ได้ 2,500
พี่อยู่ร้านไม่ได้เลยเนี่ยเชื่อผม
จริงจริงจริงเรื่องจริง
จริงพี่เชื่อ ผมผมมือขายลูกพี่อยู่ร้านไม่ได้เลย
เอาไว้ 2,000นะ
2,500
2,500ครับ
เชื่อผมดิถูกไป ดูพักก่อนดูพักก่อน
ดูแล้วดูดีแล้ว
1,500เนี่ยดูนิดเดียว 1,500ดู
พระนี่ก็เป็นไอ้นี่ก็เป็นพระแล้วปลา
<laughs> พี่พาแซมแลมพี่พาแซมแลมดูไก่ ซื้อ340,000เอา290,000ต่อหน้าไก่เลย เฮ้ยเอาตังค์มาไม่ได้จริงพี่1,000อ่ะ มันถูกไป เอาไหน ไม่ได้มันถูกไป เอาไหนจะเอาไหนเนี่ยสรุปเอาไหน จะเอาไหน2,000 2,000ถูกแล้ว เอาตังค์มา
โดเรมอน
โดราเอโบฮูอังอังอะไร40,000
แล้วเนี่ยเท่าไหร่ ตลับเพชรเหรอ
เพชรไม่แท้ ใช่ป่าวะ พี่เอาเครื่องจี้มาป่ะผมลืม มันพระมันอยู่ที่คอผมทำไม่ได้
มันเล่นกันเท่าไหร่เหรียญ
เหรียญน่าจะ30,000 กว่าบาทน่าจะนะประมาณ30,000กว่า พี่อาจจะนายเอามาต่อ300,000เนี่ย เน็ตเขาไปแล้วแต่ว่าเขาบอกเดี๋ยวดูก่อน
เนื้อทองคำเหรอ
700ป๋า ซื้อเท่าไหร่
400
ตังมาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะโอนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับไหนพี่ถูกไปพี่7 บาทแล้วกัน
6 บาทเนาะ
ตังมา
โอนไปตู้ด้วย500,000อ่ะ
ในตู้3 ล้านพี่ <laughs> นี่รุ่นแรก2 เหรียญก็ล้านกว่านี่เหรียญทองคำเลยตรงนี้ก็ประมาณเกือบล้าน ไม่ได้พี่ ไม่ไหวนี่ก็มาตอบแล้วเนี่ยนี่ ต้องมาท้ากันเองแล้วล่ะ
31,000เอ้า
ไม่ไหวจริง
เหรอ
สุดๆ35
พี่นายเอาวะ
35
เกรงใจพี่นายว่ะเฮ้ยกูโทษขอโทษพี่
เอาเลย
น้องจะสู้ได้ประมาณนี้
4 บาท
โอ้เดี๋ยวไปพี่จะได้ไปซื้ออีกเยอะๆ
พี่คำนวณเลยพี่คำนวณเลย
มันมีอะไรให้พี่กินไหม
ไม่มีอันนี้เป็นพระเก็บ มันมีอันนี้ผสมมา2 ชิ้นได้อันนี้ก็พระเก็บแต่แบ่งให้เพราะอีทองคำ
อะไร
แสนกว่าบาท
ท่านมีแต่พ่ออีอ่ะ
ก็พระเก็บผมหมอมาขายจะซื้อตึกอันนี้โดเรมอนอันนี้30,000โอเคนะ33โอเคจบครับพี่จบแล้ว พี่จะเอาพี่ต่อเขาเลย ต่อเขาเลยเขาบวกกำไรให้ต่อเลย อีต่อเลยหมดแล้วครับ จบแล้ว
จบแล้วเอาสายคลิป
จบแล้วไปคุยกันเลยคุยกันต่อเลย
โดนตลอดเลย
พี่อัศนัยบินจากกรุงเทพมาเพื่อมาซื้อ ครับประมาณนี้ครับเชียงใหม่ผมบอกเลยว่าเจ๊งเละเทะทุนประมาณ 4-5 แสนแต่ว่าผมมาทำคลิปเฉยๆมาให้พวกพี่มาแบ่งปันด้วยที่เชียงใหม่ครับ <laughs> หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่ FC เขาขอร้องให้ผมมาผมก็มาครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีพระอยากจะปล่อยผมติดต่อเขามาได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 0983955890 นะครับID ไลน์ผม @aot3865 เพจผมพระบ้านตัวใส่สถิตระวังเพจปลอมนะผมไม่เคยลงประมูลพระหน้าเพจนะครับถ้ามีประมูลคือเพจปลอมทันทีถ้าไม่ชัวร์โทรหาผมก่อนนะครับก็คือใครมีพระแบบพระแท้มีราคามากกว่า300 บาทขึ้นไปเนี่ยผมซื้อให้พี่เป็นชิ้นผมก็จะมาขายรับประกันให้ลูกค้าแบบนี้นะครับพระย่อยพระเก๊ผมก็มากองแบบนี้ดูเอาเองซื้อเอาเองไม่ต้องรับประกันใครเห็นปะและเราไม่ได้หลอกขายใครเราขาย100 250อย่างเงี้ย แต่เราไม่ต้องรับประกันใครเนี่ยดูผมขายเป็นชิ้นได้แค่ 2-3 หมื่นเองค่าโต๊ะยังไม่พอเลยแต่ว่าถ้าพระเป็นชิ้นเราก็ซื้อมาแล้วก็มาเบียดบางอย่างซื้อล้นก็มาขายขาดทุนบางอย่างซื้อมาที่ว่าพอมีกำไรเราก็ได้กำไรก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนที่เชียงใหม่เจองานหน้าที่ไหนน่าจะงานที่กระทิงลายวันที่29เดือนนี้เดือนกันยายนเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ